อ่ะมีเรื่อง
อ่าเชิญครับ
แวดวงฟุตบอล
อ่ามาละ
การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เลือกไปท่ามกลางความโกลาหล และความกังขาในเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับซึ่งผลการเลือกตั้งเราก็ทราบแล้วนะครับวรวีมะกุดีชนะคุณวิรัชชาญพานิชไปได้
อืม
สี่สิบสองต่อ ยี่สิบแปด แต่ว่าวันนี้นะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตอันนี้เป็นกกตของของแวดวงฟุตบอลเขานะฮะ ซึ่งนำโดยคุณชนินแก่นหิรัน คุณธนาธรรมวิหารนะครับแล้วก็ทั้งสองท่านนี้ก็ยังเป็นตัวแทนของพลตำรวจตรีพิสุทธิ์พุ่มพิเชษฐ์ประธานกกตนะครับมีการแถลงถึงผลการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลซึ่ง คุณชนินบอกว่าสามในห้าของกกตไม่รับรองผลการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงของคุณชนินนะครับ
อืม
มาทำหน้าที่นี้เนี่ยตัวเองปัจจุบันนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นคณะอนุกรรมการการเลือกตั้ง ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำหน้าที่วินิจฉัยอรรถคดีคำร้องคำคัดค้าน ตลอดจนมีหน้าที่ให้ใบเหลืองและใบแดงแด่ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น ผมกลับเรียนว่าการทำหน้าที่ของผมในตลอดสี่ปีที่ผ่านมา ผมให้ความเป็นธรรมแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกราย แล้วก็พบปัญหาการโกงการเลือกตั้งวิธีการต่างๆนานา มาเยอะ แต่นึกไม่ถึงว่ากระบวนการการเลือกตั้งในของสมาคมซึ่ง ไม่ใช่ระดับชาติหรือระดับประเทศเป็นการเลือกตั้งขนาดเล็ก แต่กลับมีวิธีการที่ใช้ข้อบังคับ โดยมีผู้ร่วมปฏิบัติซึ่งไม่ได้คำนึงถึงกฎหมายในการวินิจฉัย ดังนั้นนะฮะด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ผมก็กล่าวถึงว่าจึงเป็นเหตุให้ผมนะครับ คณะกรรมการสามในห้าประกอบไปด้วยท่าน พลตำรวจตรีพิสุทธิ์พุ่มพิเชษฐ์ผมนายชินเก่งนิรันดร์ นายธนาธรรมวิหารไม่อาจจะทำหน้าที่เป็นตรายาง ไปรับผิดชอบ รับรองความไม่ถูกต้องในการเลือกตั้งครั้งนี้ขอบคุณครับ
คือกกตชุดนี้เนี่ยมีทั้งหมดห้าคนนะฮะสามท่านที่มานั่งแถลงข่าวแล้วก็ทางพลตำรวจตรีพิสุทธิ์นี่นะเป็นกกตที่มาจากการแต่งตั้งของคุณวิรัตนะส่วนอีกสองคนมาจากการแต่งตั้งของคุณวรวี
อืม อืม เออ
ซึ่งสองคนนั้นก็รับรองผลการเลือกตั้งไป
โอ้ชัดเจน
นะฮะ ชัดเจนรับรองผลการเลือกตั้งไป
ครับ
แต่ว่า คุณชนินเนี่ยบอกนะครับ มันเป็นปัญหาอย่างนี้ นักข่าวถามว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยโอเคกกตสามท่านไม่รับรองผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่อไปปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของกกทหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่จะประกาศหรือรับรองผลการเลือกตั้งซึ่งกกทอาจมีข้อบังคับทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้สมบูรณ์ก็เป็นได้แต่ก็ต้องตอบให้ได้ว่า ทำไมถึงรับรองผลการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับนี่นะฮะเพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ย กกตทุกคนตอนนี้ก็หมดอำนาจหน้าที่แล้ว นะฮะถามจากกกตนะฮะฝ่ายของกกถามจากฝ่ายของกกทการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่ากกทเนี่ยบอกนะครับว่า ตามหลักการเนี่ยการเลือกตั้งเป็นการดำเนินการโดยสมาคมฟุตบอลไม่ใช่กกตฉะนั้นกกท ต้องรอการส่งเรื่องมาจากสมาคมก่อนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการร้องเรียนหรือการไม่รับรองเกิดขึ้นหรือไม่จากนั้นก็จะดูข้อมูลจากตัวแทนที่กกท ส่งไปสังเกตการการเลือกตั้ง ถ้ามีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นก็จะให้โอกาสของทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยเข้ามาตอบคำถามนั่นก็คือว่าคือกกตเนี่ยไม่มีอำนาจแล้วจบไปแล้ว
เออ เออ
กกท เขาจะฟังหลักฐานที่ส่งมาจากสมาคมฟุตบอล
อ่า
ซึ่งเชื่อถือได้หรือไม่ได้ท่านพิจารณาดูเองกับฟังจากตัวแทนของกกทที่ไปสังเกตการการเลือกตั้งฟังจากสองส่วนนี้
อ่าถ้าอย่างนั้นก็
นี่
ดูจาก แนวโน้มที่กกทกกทบอกแล้วเนี่ย
อืม
ก็ค่อนข้างจะ เอ่อเข้าทางของวรวีใช่ไหมฮะเพราะจะดูการรายงานจากสมาคมฟุตบอลอ้าวก็ของคุณวรวีก็สิ
ใช่ ใช่ ใช่
นี่ฮะ
นะฮะ แต่ว่ามันยังเหลืออีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าผู้ที่เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมสามารถไปฟ้องศาลได้
อืม
ซึ่งทางประธานจังหวัดระยองนะฮะคุณพีมเดชอมรสุคน เขายืนยันว่าจะฟ้องศาลแน่นอนสัปดาห์หน้าจะยื่นฟ้องสมาคมฟุตบอลนะฮะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ
ซึ่งวันนี้นะฮะกกตอย่างคุณชนินก็อธิบายให้ฟังนะฮะ
ครับ
ว่า ใครเป็นใครใช่ไหมอย่างที่คุณธีระบอกนะครับสามคนมาจากทางฝั่งของคุณวิรัตแต่งตั้งอีกสองคนมาจากคุณวรวีนะครับ
ใช่
ซึ่งเราทั้งห้าคนเนี่ยพยายามทำตามข้อบังคับทุกอย่างแต่กลับเจอปัญหามากมายโดยเฉพาะหกสโมสรที่มีปัญหาเรื่องสิทธิ์ซ้ำซ้อนนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ขอเรียนว่าที่เราวินิจฉัยเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้พบตัวแทนทั้งหกทีมจากทั้งสองฝ่ายที่มีปัญหาสิทธิ์ซ้ำซ้อนเพราะไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกจากตัวแทนสมาคมที่ดีพอเพียงแค่เราโทรศัพท์ไปนะขอเบอร์โทรศัพท์ทั้งหกทีมเนี่ยนะฮะสมาคมยังบอกไม่มีเบอร์ให้เลย
อืม โอ้โห
นี่นะฮะคือติดต่อทั้งหกทีมไม่ได้
อืม
คือกกต.ก็จะสอบเขาจะอะไรเนี่ยไม่ให้เขา
อืม เออ
นะครับ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมได้รับทราบว่ามีการพิจารณาคำอุทธรณ์ใหม่และทราบในเวลาต่อมาว่าได้มีการเปลี่ยนคำวินิจฉัยของกกต.ทั้งหมด
อืม
ซึ่งพบว่าคำวินิจฉัยไม่อยู่บนเหตุและผลและหลักการที่ถูกต้องแถมไม่มีการตรวจสอบว่าใครเป็นผู้อุทธรณ์ แต่กกต.ก็จำเป็นต้องทำตามที่ฟีฟ่ากำหนดไปก่อน
อืม
นี่นะฮะก็วันนั้นอย่างที่เรา ทราบนะฮะ
ครับ
ว่า กรรมการอุทธรณ์เนี่ยความจริงที่ส่งรายชื่อไปเนี่ยนะฮะคนหนึ่งนะครับให้ฟีฟ่าเนี่ย
ใช่
แต่พอถึงเวลาจริงเนี่ยกลับเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
อืม
นี่
แล้วก็คุณชนินก็บอกถ้าดูตามข้อบังคับของรัฐธรรมนูญใหม่ จะพบว่ามีหลายข้อที่มีการทำผิดกฎนะฮะยกตัวอย่างเช่นข้อ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยผู้แทนจากสโมสรสมาชิก จะต้องมีความเกี่ยวพันกับทีม
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้บางคนเนี่ย เป็นแต่ในนามแต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับทีมนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
ข้อ ยี่สิบจุดสอง ห้ามผู้สมัครเป็นตัวแทนสโมสรลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
อืม
ปรากฏเมื่อวานนี้คุณวรวีเนี่ยใช้สิทธิ์เป็นตัวแทนสโมสรลงคะแนนให้ตัวเอง
อืม
อืม
เนี่ยฮะทั้งๆที่เป็นผู้สมัคร
อืม นี่
นี่ก็ชัดเจนนะฮะ
ซึ่งวันนี้ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็มีการโจมตีคุณวรวีมะกุดีอย่างหนักหนาสาหัสนะครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
มีการตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เชน ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที เอช นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับรณรงค์ขับไล่ไม่เอา
อืม อืม
อ๋อ
สมาคมฟุตบอลนะฮะภายใต้การเลือกตั้งที่มันมีปัญหานะครับแล้วก็ยังมีใน
อืม
Facebook อีกนะฮะ ก็มีการเปิดแฟนเพจชื่อรวมพลคนประท้วง วี วี
อืม
ปฏิวัติวงการฟุตบอลไทยนะครับ
เออ
เขาบอกว่า คือวรวีมะกุดีบริหารสมาคมมาเนี่ยนะครับ สามสมัยเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งอันดับ แรงกิ้ง ของทีมชาติไทยเนี่ยในฟีฟ่าเนี่ยมันตกต่ำที่สุดเท่าที่เราเคยตกต่ำเลย
ครับ
นะฮะ อยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบสอง และยังต่ำชะลูดไปเรื่อย
อืม
อืม
ๆนี่ฮะแล้วยังได้คนเก่า
อืม
อืม
และวิธีที่ได้มาก็มันโอ้โหมันมันโจ๋งครึ่มมากอ่ะ
มัน มันเกี่ยวพันกับเรื่องการเมือง
เออ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
เออ
คุณวิรัตก็บอกนะฮะไม่เคยมีครั้งไหนที่แบบโอ้โหเล่นกันขนาดนี้เลยนะฮะ นี่ฮะคุณวิรัตบอกว่าเอ่อ มีการตั้งวอร์รูมเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องและเอาอำนาจการเมืองมาบีบสโมสรสมาชิก นี่ฮะ
อืม
อืม
ตายแล้ว
แล้วคุณวิรัตก็เป็นห่วงว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย สโมสรที่ไม่ได้เลือก บังยี จะโดนเล่นงานอีกหรือเปล่า
อืม
ใช่
นะฮะ
ใช่
อืม
นี่นะฮะ แย่มาก เอาละเดี๋ยวเราพักเข้าไปกดไลค์ Facebook นี้สักครู่ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไม่เอาวีวีอ่ะ
เออ
เชิญฮะ
ครับ
เฉลยคำตอบและประกาศผู้โชคดีประจำสัปดาห์กับผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถคาชายคาแคร์ของคุณ